คณะธรรมกิจได้นัดพบกันที่สนามบินสุวรรณภูมิเวลาเที่ยงของวันพฤหัส ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันสิบ เครื่องบินออกเวลาบ่ายสองโมง โดยสายการบินจินแอร์ เที่ยวบินที่ เอ เจ ศูนย์ศูนย์สอง ศาสนาจารย์ ดอกเตอร์อินบงชอย เป็นผู้นำทีมคณะธรรมกิจไปเยี่ยมเยียนชมคริสตจักรเกาหลีใต้ในทริปครั้งนี้
너는 어떤 시련이 와도 능히
เราใช้เวลาในการเดินทาง ห้า ชั่วโมง
강한
ถึงสนามบินอินชอน กรุงโซล เวลา สามทุ่ม
전능하신 하나님께서 너와 언제나 함께 하시니.
คณะของเราออกจากสนามบินขึ้นรถตู้สองคัน อากาศที่กรุงโซลหนาวพอสมควร จากนั้นเราได้เดินทางเข้าสู่ที่พัก คืนนั้นเราพักกันที่อาคารอนุสรณ์คริสตจักรเกาหลี หนึ่งร้อย ปี ซึ่งอยู่ในกรุงโซล ที่นี่เป็นที่ตั้งของสภาคริสตจักรเกาหลี เช้านี้มีผู้ปกครองมาร่วมกันซ้อมเพลง เช้าวันศุกร์ที่ สิบห้า คณะของเรามีกลุ่มสามัคคีธรรม และร่วมรับประทานอาหารเช้าแบบเกาหลีที่โรงอาหาร
ให้เหล่าสาวกลงเรือข้าม
วันนี้มีผู้ปกครองมาร่วมสัมมนาที่นี่ จากนั้นเราได้เยี่ยมชมพันธกิจของ พี ซี เค ทุกเช้าเจ้าหน้าที่ทุกคนจะรวมกัน มานมัสการพระเจ้าและอธิษฐานด้วยกันก่อนทำงาน พันธกิจแรกที่คณะของเราไปเยี่ยมชมคือพันธกิจมิชชั่น ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า คริสตจักรเกาหลีไม่ค่อยเติบโต ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีคริสเตียนน้อย จากนั้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เริ่มมีการส่งมิชชันนารี และหลังจากนั้นคริสตจักรเกาหลีก็เติบโตขึ้นอย่างมาก ประชากรของประเทศ สี่สิบห้า ล้านคน มีคริสเตียนมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คริสตจักรเกาหลีเชื่อว่าพระเจ้าทรงอวยพรประเทศที่ส่งมิชชันนารี ประเทศที่ไม่ส่งมิชชันนารีจะยากจน
จริงๆมิชชันนารีคนหนึ่งเขาบอกว่าโอ้โหประเทศเกาหลีเจริญเติบโตอย่างนี้ขนาดนี้ได้ยังไงเขาก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันครับ
한국은 아마 복음이 없었다고 하면 세계에서 제일 못 사는 나라였을 겁 니다.
ถ้าถ้าเอ่อประเทศเกาหลีไม่ยอมรับข่าวประเสริฐอย่างนั้น ประเทศที่ยากจนที่สุด
ผู้นำคริสเตียนเกาหลีเชื่อว่าประเทศที่ส่งมิชชันนารีมาก ตัวเลข จี ดี พี ก็จะสูงขึ้นด้วย และพระเจ้าทรงอวยพรคริสตจักรของประเทศนั้น ดังนั้นผู้นำคริสเตียนได้ร่วมกันตั้งเป้าหมายว่า ในปี สองพันสามสิบประเทศเกาหลีใต้
강의 위세 고요
จะส่งมิชชันนารีมากที่สุดในโลกคือ
위환 서기
หนึ่งแสน คน
전에 이제 위원장
เคล็ดลับที่ทำให้คริสตจักรเกาหลีเติบโตนั่นคือให้ความสำคัญกับงานมิชชั่น การประกาศในประเทศให้ความสำคัญเท่าๆกัน จากนั้นคณะของเราได้เข้าเยี่ยมฝ่ายอบรม ฝ่ายการศึกษามีโรงเรียน หกสิบห้า แห่ง มหาวิทยาลัย สี่ แห่ง และพระคริสตธรรม เจ็ด แห่ง
จริงๆก็เราก็ไม่มีเหตุผลแต่ว่าเรา
เปิด เปิดไปเรื่อยๆ ฝ่ายบริการสังคม หน่วยแพทย์เคลื่อนที่
เราจะไปโยโตที่ทำงานครับ
พันธกิจเผยแพร่ข่าวประเสริฐ ปี สองพัน ถึง สองพันสิบสอง
เขาก็เป็น
ได้ทำโครงการสร้างชีวิตใหม่
ที่หน้าที่หน้าสภาซีดีเค
มีการแจกเข็มกลัดทำเป็นแคมเปญ โดยตั้งเป้าหมายประกาศกับคนเกาหลี
เลขา
สาม ล้านคน ที่นี่เป็นห้องอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีของคริสตจักรเกาหลี เป็นที่เก็บภาพและสิ่งของต่างๆในอดีต นี่คือศาสนาจารย์เจ็ดท่านแรกในเกาหลี
นี้แบบลึกซึ้ง
เวลาเที่ยงผู้ปกครองของคริสตจักรโยอิโดะพาคณะของเราไปรับประทานอาหารเกาหลี
แนะนำให้นะครับ กับคันนี้เป็นประธานที่คณะมิชชั่นเทวเอเชียนะครับเป็นสมาชิกของคริสตจักรโยโย เข้า
ต่อจากนั้นเราได้เยี่ยมชมคริสตจักรโยอิโดะ ด้านหน้าอาคารมีไม้กางเขนอยู่ตรงกลางและมีมืออธิษฐานขนาดใหญ่ มีรูปพระเยซูแบกกางเขน คริสตจักรโยอิโดะก่อตั้งปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด มีเพียงห้าคน ต่อมาได้สร้างอาคารคริสตจักรเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ปัจจุบันเป็นคริสตจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลก ภายในห้องโถงมีชั้นเป็นช่องๆ เป็นชั้นวางซองถวายของสมาชิกเรียงตามรายชื่อ เหรัญญิกจะมาเก็บ มีเงินถวายแต่ละสัปดาห์ประมาณ สามร้อย ล้านบาท จำนวนสมาชิกของคริสตจักรที่มีอยู่ในกรุงโซลมีประมาณ สี่แสนห้าหมื่น คน และสมาชิกคริสตจักรนอกกรุงโซลอีกประมาณ เจ็ดแสน คน ในวันอาทิตย์มีการนมัสการ เจ็ด รอบ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า วันพุธเช้า หนึ่ง รอบ และวันศุกร์ สามทุ่มอีก หนึ่ง รอบ มีการเรียนระวีผ่านกล้องวงจรปิด คริสตจักรโยอิโดะมีกลุ่มเซลล์ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เซลล์ มีศิษยาภิบาลร่วมรับใช้ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน และผู้ช่วยศิษยาภิบาล สามร้อยห้าสิบสี่ คน และมัคคนายก หนึ่งหมื่นห้าพันหกสิบเก้า คน คริสตจักรโยอิโดะส่งมิชชันนารีไปยังต่างประเทศถึง หกสิบสี่ ประเทศทั่วโลก จำนวนมิชชันนารี เจ็ดร้อยสิบแปด คน และมีการประกาศผ่านสื่อโทรทัศน์
ถือเขาก่อนเออ
ในช่วงบ่าย เราเดินทางไปพระคริสตธรรม พี ซี ที เอส ซึ่งก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง โดยมิชชันนารีซามูเอล ออสติน โมเฟก ปัจจุบันสถาบัน พี ซี ที เอส มีจำนวนนักศึกษา สองพัน คน สอนใน สาม สาขาวิชา ดนตรีคริสตจักร ศาสนศาสตร์ และคริสเตียนศึกษา เมื่อนักศึกษามาเรียนจบแล้วจะออกไปรับใช้ตามคริสตจักรต่างๆ ศาสนาจารย์ดอกเตอร์ชอยก็จบในสถาบันแห่งนี้ และพี่ชายของท่านเป็นอาจารย์สอนในสถาบันแห่งนี้ ในมหาวิทยาลัยยังมีห้องประชุมนานาชาติ ศูนย์พันธกิจโลก
แล้วก็ก็อยากเป็นมิชชันนารี
มีงานสองส่วนคือผลิตสื่อการสอนผ่านสื่อวิทยุโทรทัศน์
เขาก็นักศึกษาเรียน
และ e-learning
บี ซี ซี ก็มี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
นอกจากนั้นเป็นอาคารห้องเรียน ห้องคณาจารย์ หอพัก และอาคารนมัสการ ซึ่งมีการนมัสการทุกวันอังคารและวันศุกร์ วันละหนึ่งรอบ สามารถบรรจุคนได้ประมาณ สองพันสองร้อย คน นักศึกษาต้องใช้บัตรเพื่อเช็คชื่อการเข้าร่วมนมัสการ นี่คืออนุสาวรีย์ของผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัย ซามูเอล ออสติน มูเฟก ได้เดินทางเข้ามาทำพันธกิจในประเทศเกาหลีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า และข้างๆมีอนุสาวรีย์ของจอห์น เควิน ท่านเป็นนักศาสนศาสตร์ที่มีชื่อเสียงของคณะเพรสไบทีเรียน ทางฝรั่งเศสมีรูปปั้นแบบนี้สองรูป รูปหนึ่งตั้งในประเทศฝรั่งเศส และอีกรูปหนึ่งได้มอบไว้ที่นี่
ยามทุกข์เจียนตายดุจดังโดนคลื่นซัดสา ข้าที่กำบังไรที่พักพิง
แต่อย่าลืมว่าพระองค์เฝ้าดู
ช่วงเย็นเราเดินทางมาถึงคริสตจักรชิงกวาง ศิษยาภิบาลและผู้ปกครองได้มาต้อนรับเรา ผู้ก่อตั้งคริสตจักรเป็นคนเกาหลีเหนือที่หนีสงครามลงมาอยู่ทางใต้ และได้ก่อตั้งคริสตจักรแห่งนี้ขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก คริสตจักรแห่งนี้เป็นคริสตจักรขนาดกลาง มีสมาชิกมาร่วมประมาณ หกร้อย คน มีทีมผู้ช่วยศิษยาภิบาล สาม คน ตอนเกิดสงครามโลกคนได้หนีไปอยู่ที่อื่น แต่พอหลังสงครามสงบ ก็กลับมาร่วมนมัสการ จนคริสตจักรเติบโตขึ้น
สมโภชเป็นรองประธาน
คริสตจักรได้ให้ความสำคัญในการอธิษฐาน จะมีการอธิษฐานทุกคืนวันศุกร์ เวลาสองทุ่มถึงสี่ทุ่ม และมีการอธิษฐานตอนตีห้าทุกวันจันทร์อังคารและวันศุกร์คริสตจักรจิงกวางเป็นคริสตจักรหนึ่งที่สนับสนุนศาสนาจารย์ด็อกเตอร์ชอย เป็นมิชชันนารีมาในประเทศ